ครับท่านผู้ชมครับ นี้นะครับ ก็มาปลูกมันนะครับ ตอนเช้าๆ ปลูกเสร็จพอดีครับ นะครับ ปลูกเสร็จพอดี แปลงนี้ก็ประมาณ 2 ไร่ครับ อันนี้ผมจะใส่สองสายพันธุ์นะครับ 81 นะครับ 81 แล้วก็อีเหลืองนะครับ 81 แล้วก็อีเหลืองนะครับ วันนี้พ่อใหญ่กี้ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมตอนเช้าๆ นะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมาว่างเว้นมาซะนานเลยครับ ก็ประมาณเกือบปีแล้วมั้ง น่าจะปีหนึ่งได้นะครับ ก็เลยวันนี้มีโอกาสดีนะครับ นำบรรยากาศในสวนในไร่มาให้เพื่อนๆ ได้ชมกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ไม่หวือหวานะครับ มันก็กำลังปลูกนะครับ ก็กำลังติดตานะครับ ติดตาเนี่ย แต่ว่า โอ้ อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ รู้สึกว่าจะไหม้ รู้สึกว่าจะไหม้นะครับ ส่วนแปลงโน้นไกลๆ โน้นก็ปลูกประมาณสักเกือบๆ เดือนแล้วครับ แตกยอดสองสามยอดแล้วครับ ปีนี้ปลูกเร็วนะครับ เดือนเมษานะครับ ฝนตก ปลูกช่วงก่อนสงกรานต์นะครับ ปลูกช่วงก่อนสงกรานต์ ฝนตกสองสามครั้งครับท่านผู้ชม ก็เลยนำมาปลูก ส่งผลให้เราต้องปลูกมันสำปะหลังนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาอัปเดตให้ มาอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เคลื่อนไหวมานานครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆ ครับ ขอบคุณครับ